วัดปัจฉิมานุการาม โดยพระครูโสพลกิตยากร เจ้าคณะตำบลบ้านเพชร เจ้าอาวาสวัดปัจฉิมานุการาม ขอเชิญสาธุชนร่วมงานบุญใหญ่หนึ่งวัดจัดได้ครั้งเดียว ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาอุโบสถณวัดปัจฉิมานุการาม บ้านหนองงูเหลือม ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในงานร่วมกิจกรรมการกุศลมากมาย ร่วมจองเป็นเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิต เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอุปสมบทนาคชัย เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน กำหนดการ สิบสอง เมษายน ร่วมพิธีพุทธาภิเษกและบวชชีพราหมณ์เนกขัมมะปฏิบัติธรรม สิบสาม เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศลตลอดวัน กลางคืนชมสุดยอดหมอลำเสียงวิหก นำโดยนกพงศกร
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสมัย
สิบสี่ เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศลตลอดวัน กลางคืนชมสุดยอดคอนเสิร์ตหมอลำซิ่งร่วมสมัย ใหม่พัชรี
เสียงชัยโยโห่ร้องก้องสนั่น พอถึงวันมีสุขทุกแห่งหน พัชรีมาแล้วแฟนทุกคน
สิบห้า เมษายน กลางวันร่วมกิจกรรมการกุศลตลอดวัน กลางคืนชมสุดยอดหมอลำรุ่นใหม่ อีสานออนซอนศิลป์
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาวาน
สิบหก เมษายน ร่วมพิธีสุดยอดมหามงคลเข้มขลัง พิธีตัดหวายลูกนิมิต และร่วมพิธีอุปสมบทนาคชัย ฉลองอุโบสถหลังใหม่ เจ้าภาพลูกนิมิตเอก ดรสุพจน์ ดรสุดสวัสดิ์ประภัยเพชร ร่วมแรงร่วมใจ โดยนายประยุทธ์ล่าเพชร รองประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพชร นายวิโรจน์มิตรชื่น กำนันตำบลบ้านเพชร และผู้นำท้องถิ่นท้องที่ พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้าน และชาวบ้านหนองงูเหลือม ทุกท่าน ทุกหลังคาเรือน สอบถามรายละเอียด หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ ประธานจัดงาน ศูนย์ แปด สอง ห้า เก้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาภูเขียว เลขที่บัญชี สอง แปด ห้า ศูนย์ หก แปด สอง หก สาม สอง ชื่อบัญชีเงินของวัดปัจฉิมานุการาม ร่วมงานบุญใหญ่ ณ วัดปัจฉิมานุการาม ได้บุญบารมี มหากุศลใหญ่